จุดเริ่มต้นสู่การสิ้นสุดยุคน้ำมัน หลังที่ประชุม COP28 บรรลุข้อตกลง เปลี่ยนผ่านการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล
My colleagues and friends, you did step up. You showed flexibility and you put common interest ahead of self-interest. We have the basis to make transformational change happen. Let us finish what we have started.
ข้อตกลงดูไบนับเป็นข้อตกลงประวัติศาสตร์เพราะเป็นครั้งแรกของโลกที่สมาชิกในเวทีประชุมสุดยอดด้านสภาพอากาศเปลี่ยนสหประชาชาติเห็นพ้องกันที่ยอมจะเปลี่ยนผ่านจากยุคการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลหลังชาติสมาชิกหารือกันอย่างหนักท่ามกลางแรงกดดันตลอด 13 วัน ก่อนหน้านี้การประชุมคอปครั้งที่ 28 ถูกวิจารณ์อย่างหนักหลัง UAE เป็นเจ้าภาพจัดการหารือระดับโลกเพื่อหาทางรับมือกับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงทั้งที่ UAE เป็นประเทศที่ร่ำรวยจากการค้าน้ำมันเบอร์ต้นของโลก แต่ในที่สุดสุลต่านอัลจาเบอร์ประธาน COP28 ก็สามารถผลักดันจนนำไปสู่การเคาะออกมาเป็นฉันทามติของ 194 ชาติสมาชิกได้สำเร็จในนาทีสุดท้ายวอฟเกอร์ ฮุกสตาหัวหน้าฝ่ายสภาพอากาศสหภาพยุโรปเรียกข้อตกลงนี้ว่าเป็นบทสรุปที่ค้างเติ่งมานานแสนนาน แล้วว่าที่ประชุมสภาพภูมิอากาศต้องใช้เวลาเกือบ 30 ปีกว่าจะมาถึงจุดเริ่มต้นของการสิ้นสุดยุคฟอสซิลสำหรับเนื้อหาปฏิญญาดูไบนอกจากทุกฝ่ายจะเห็นพ้องต้องกันที่จะเปลี่ยนผ่านการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในระบบพลังงานอย่างยุติธรรมเป็นระเบียบและเท่าเทียมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ในปี 2050 แล้วข้อตกลงยังมีเนื้อหาเรียกร้องให้ทั่วโลกเพิ่มการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเป็น 3 เท่าภายในปี 2050 และเพิ่มความพยายามในการยุติการใช้เชื้อเพลิงถ่านหินที่ไม่มีการควบคุมการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เพียงพอรวมทั้งเรียกร้องให้มีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ใช้ในการดักจับและกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อจะบรรลุเป้าหมายการรักษาระดับอุณหภูมิโลกไม่ให้เพิ่มขึ้นเกินกว่า 2 องศาเซลเซียสหรือไม่เกินขีดจำกัดที่ 1.5 องศาเซลเซียสทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์ชี้ว่าปี 2023 นี้กลายเป็นปีที่ร้อนที่สุดในรอบ 100,000 ปี หลายประเทศทั่วโลกต้องผจญกับสภาพอากาศรุนแรง ทั้งพายุความแห้งแล้ง ไฟป่าร้ายแรง ลุกลามไปทั่ว แต่แม้นักสิ่งแวดล้อมจะมองว่าข้อตกลงนี้เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้เส้นทางยุติการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปี 2050 ชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ประเทศหมู่เกาะทั้งหลายที่เสี่ยงจมน้ำจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น อันเนื่องมาจากภาวะโลกร้อน ยังมองว่าข้อตกลงที่ออกมามีช่องโหว่ ขณะที่หลายฝ่ายมองว่าดีลนี้ยังไปไม่ได้ไกลเพียงพอที่จะกำกับให้เหล่าผู้นำโลกปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา และยังขาดแผนที่เป็นรูปธรรมในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และขาดงบประมาณในการรับมือกับวิกฤตเหล่านี้ด้วย